ครับ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนฝูงทุกท่าน อ่า กำลังพัก อ่ากินข้าวเที่ยงแล้วครับกินข้าวเที่ยงแล้วกำลังพักพอดีพี่น้อง ครับจะเลื่อนอาหารย่อยอาหาร ครับก็ก็ ทำงานคือเก่าครับพี่น้อง จะขยาย พืชผัก ออก เรื่อยๆครับ อันนี้ สวนหอมนี่ก็ ลงไม้ครับ ลงไม้ อ่าก็มีการปรับปรุงปรุงดินให้ได้สัดอัตราส่วน ครับแล้วล้วนแล้วแต่เป็นเกร็ดความรู้สิได้นำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับผู้มีใจรักเกษตรครับหรือ พืชผัก สารพัดอย่าง ที่เฮาสิ นำพา พี่น้องเบิ่ง การเฮ็ดการทำ เป็นการเฮ็ดภาคเพียรที่ละเอียดอ่อนครับพี่น้องตรงนี้ ความอดทนสูงอีหลีครับเพราะว่า เฮ็ด ปลูกใส่กระถาง ศัตรูพืช กระไรครับวงนอนกระไร หน้านี่ เทิงมดแดงครับ มดแดงน้อย เขาสิเขามาเจาะ น้ำก้นต้นพืชผักเฮา มันหลายอันหลายอย่างครับ ศัตรูพืช ผักก็ มันมีตั้งแต่ พวกแมลงครับพวกมดแดง ตัวน้อยๆครับเขาไม่ ต่อมากัด เขาก็มีการ เอา สิ่งใดที่ มันกำจัดมดแมงได้เขาก็ มาใส่ครับ อาทิเช่นช็อกที่เขาก็มาขูดใส่ได้ครับพี่น้อง เอาช็อกมาขูดใส่เลยครับ ขูดใส่ในกระถางในเงาผักเขา ช็อกที่เขาขีดขามดขาแมงครับพี่น้องเพื่อนฝูง สำหรับ ท่านกุลสตรีทั้งหลายที่ชอบเฮ็ดผัก กระถางหรือ ปลูกลงในพื้นดิน หน้านี้ เอาลงพื้นดินนี่คือบ่ขอแนะนำครับพี่น้องบ่ขอแนะนำเพราะว่าปลูกลงพื้นดินนี่เพราะว่าช่วงฝนมานี่ เชื้อรา เชื้อราเชื้อราแห้งครับเชื้อรา ฝนเขามาใหม่ พื้นดินเฮา ถือความชื้น เราต้องมีการ ปรับหรือฆ่าเชื้อราก่อน ก่อนเฮาสิลง ใส่พื้นดินหรือในกระถางก็คือกันครับเราก็มีการโรยปูนขาว โรยปูนขาว ปรับสภาพดิน ครับนี่กำลัง พวกแมลงกำลังลงครับเนี่ยสิได้หาน้ำมัด พวก เอามาฉีดพ่น หมักหมมที่หมักแช่ไว้ก็คือ น้ำยอกน้ำบงนะครับพี่น้องต้นปรุง น้ำยอกน้ำบงก็คือเฮาก็เอา พืชไม้ชนิดใดเฮาที่เฮา เรียนรู้ ที่สามารถเอามา แช่น้ำหมักน้ำไว้จักอาทิตย์ครับก็มี วิธีการก็คือผมบอกให้ฟังก่อนหน้านี้ ก็คือหนึ่ง น้ำส้มสายชูเฮาเนี่ยครับ ยาเส้น ครับ สะเดาดำต้นสะเดาดำสะเดาขาวก็ได้ครับเอาใบเขาครับเอาใบเขา น้ำส้มสายชู ยาเส้น ครับพี่น้องแล้วก็ ใบยูคา ใบยูคามาผสมน้ำมาผสมหมักไว้แล้วก็อาทิตย์ เฮาก็จังค่อยนำออกมาฉีดพ่นครับ อ่าเฮาก็จังค่อยเอานำมาฉีดพ่น อ่า หรือ ที่ดีที่สุดก็คือ อ่าเป็นเหล้าขาวสมจักหน่อยอ่าเฮาเฮาอย่าใส่หลาย อ่าเหล้าขาวเฮาใส่ให้พอมีกลิ่น นะครับมดพวกมดพวกแมงพวกแมลง อ่ามดแมงต้มแมลงตัวน้อยๆพวกบ่งพวกหนอน ตายทันทีครับตายทันทีพี่น้องพอผมทดลองมัน อ่ามาหลายเทื่อแล้ว ผมก็ได้พยายามศึกษาเบิ่ง ว่า พืชไม้พันธุ์ไม้ชนิดใดที่เฮาที่เอาสามารถมานำ มาหมักฉีดพ่นฆ่ามดฆ่าแมงฆ่าหนอน นั่นแหละครับพี่น้อง มีแต่เกียรติความรู้ครับเป็นสาระเอานำเอาแต่สาระมาให้พี่ให้น้อง เบิ่ง เป็น อะไรความรู้ครับเกิดความรู้เกิดข้อคิด เพราะที่ผม นำเสนอ นี่เป็นความจริงเป็นเรื่องจริงด้วยจากใจครับ ให้พี่ให้น้องให้เพื่อนให้ฝูง คือจังผักหอมนานี่ครับมัน ลงดินแห้งแห้งเฮ็ดยากครับพี่น้อง แห้งเฮ็ดยาก จะใส่ความพยายาม ครับ ใส่ความพยายาม หลายอีดีครับพี่น้องเพราะว่า คนนี้กันฝนเลงกันแนวนึงครับเปื่อยผักหอม อ่า ครับพริกสำหรับพริกนี่คือ อ่าพริกเป็นพริกหวานครับไม่ใหญ่เขียวนี่หวานครับรสชาติเขาจะออกหวาน อ่าบ่เผ็ด ครับ สีสีสัน สดสวยครับ สีสันสดสวย ครับเข้าก็รอเอาขยายพันธุ์ต่อไปครับ ขยายพันธุ์ต่อไปเพื่อ ที่ได้ จัดกาต่อไป ขยายพันธุ์เพื่อพี่เพื่อน้อง ผู้ที่เขามา รับชม อ่า ก็อยากได้ สามไทยเข้ามาครับ ครับหน่วยพันธุ์ขาวๆนี่ก็มีพี่น้อง อ่าหน่วยนี่คือลูกเขาอ่าหน่วยของเขาครับพันธุ์ขาวๆ ครับก็สีมี สีแตกต่างกันไปครับ สารพัดอย่างครับ สำหรับพริก กำลัง จัดกาลงไม้ในกระถาง กาไหลครับ เบิ่งครับพี่น้อง หน่วย นี่คือพริกครับ ต่างสายพันธุ์ครับ อ่า ก็ที่ ได้อธิบายให้พี่ให้น้องเบิ่งฟัง แนะนำ บอกเราผู้ใดของใจถามเข้ามาครับ ถามเข้ามาว่าแต่ละ ต้นสายพันธุ์แนวใด ผมก็จะได้ตอบ พี่ตอบน้องหรือผู้ต้องการจะได้ไปปลูก ครับแต่พ่อยากครับก็ถามไทยกันเข้ามาแบบ อ่าใต้คลิป อ่า เป็นกันเองครับ พี่น้อง เอ ไอ เพื่อนฝูง ทุกท่าน ครับนี่ก็ถ้าเกิด บ่โดนครับกำลังงามกำลังงามมืองามเว้นครับพี่น้อง เบี้ยเขียครับเบี้ยมะเขือ มะเขือ เบี้ยผักตู ครับ สารพัดย่างครับอันนี้ผักกาดขาวครับผักกาด หน่อยผักกาดกระจ่อนเฮา ครับหลายหลายแนวครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ เฮ็ด เฮ็ดให้เพื่อเลือกครับให้ลูกค้าเลือกได้ อ่า เฮ็ดให้ลูกค้าเลือกได้อันทางนี้สำหรับทางนี้เป็นขิงครับขิง ขิงกำลังลงไม้ครับ อ่ามันก็ลงไม้ครับมันกำลังสิปงครับพี่น้องขิง ครับ นี่นะครับปัญหา อ่าจังสี่ แมลงก็เริ่มลงแล้วครับพี่น้อง แมลงตัวน้อยๆกำลังก่อกวนครับแล้วก็สิได้ เอา เนื้อมากำจัด ครับ พวก แมลงตัวน้อยๆบ่ได้ใส่สารเคมีครับคือเราเฮ็ดแบบน้ำดอกน้ำบงครับพันธุ์ไม้พืชไม้ อ่าซ้ำอันใดที่พืชผักพืช แมลงบงหนอนเขาเขายัน เขานำมาหมักน้ำจากอาทิตย์หนึ่งเขาก็ไม่ฉีดพ่นก็คือผมบอกไปนั่นนะครับ มี อ่า ยาสูบ ยาเส้น ครับยาเส้น เส้นก็มี สะเดา ใบเขาครับใบยูคา ผสมใส่ชู่ครับ ผสมกัน ใส่ เหล้าขาวจักน้อย พี่น้อง ผักขาบุ้งขาแมงขาแมลงทุกชนิด ตายเรียบครับ สูตรที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่ พี่น้องลองใส่เบิ้ง ครับก็เป็นตะไลเฮา ฉีดพ่นพืชผักส่วน เฮาสิฉีดพ่นพืชผักเฮาก็มีฮอร์โมน มีฮอร์โมนต่างหากครับสามารถพืชใหม่ คือกันครับเฮาก็มี เป็นกล้วยเป็น ของอยากของกินเฮา เอาง่ายคือ จะถิ่มครับ เฮาก็เอาลงไปมัด ในถัง เอาไปจะฉีดพ่นเป็นฮอร์โมนชั้นดีชั้นดีที่สุดครับ มาฉีดผักฉีดพ่นผักงามครับสำหรับกวงกวางตุ้งนี่กำลังงามครับ กวางตุ้งกำลังงามกับว่าหันโดนครับนำเสนอ พี่น้องเบิ้ง ครับ ทางซ้ายครับทางซ้าย ทางซ้ายกับบ่โดนครับเนี่ย ก่อนหน้านั้นครับเมื่อกี้มือครับไทยพี่น้องเบิ้ง น้อยๆครับเดี๋ยวนี้ ใกล้แล้วครับใกล้ที่ได้ ผลใหญ่แล้ว อีกบ่โดนครับ คนสั่งจองเข้ามาหลายครับพี่น้อง <coughs> สั่งจองเข้ามาหลายครับอยู่ <coughs> ชุมชน หลายพอสมควร เฮาก็ ก็ได้เก็บไปครับ ทางซ้ายครับทางซ้าย มีสลัด ตรงตรง สารพัดอย่างครับ เตรียมกันอยู่ในโรงเรือน ของเพิ่นเป็น วิธีการ ปลูกผัก แบบไฮโดร ครับ แต่บ่แม่นเฮ็ดง่ายครับพี่น้องกับอุปสรรคต่างๆนานาก็หลายอันพันอย่างแหละครับเพราะว่าฝนมาก็แนวนึงฝนแห้งก็แนวนึง บัดนี้ช่วงนี้นะนี่ครับ มีฝนเข้ามา ฝนตกฝนลงแรงๆมาแรงครับพี่น้องมาแรง มักแท้ๆครับ เอา คือสูตรของผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ก็ให้พี่น้องเอาไปลองใส่เบิ้ง ครับล้วนแล้วแต่เป็นเกร็ดความรู้ที่มาบอกกันครับบ่ได้ เว้าด้วยความจริงครับด้วยความจริงใจ บอกพี่บอกน้องบอกเพื่อนบอกฝูง ทุกท่านผู้ศิษย์เกษตร เอาไปนำปฏิบัติเบิ้งครับ <coughs> ครับสำหรับอีตู อ่ากะเพรา เมื่อวานผมก็ได้นำไปส่งลูกค้าก็มื้อนี้ก็คิดว่าคนบ่ช่วงบ่ายช่วงค่ำนี่ก็คิดว่าสิเอาออกไปหา เอาออกไปให้ลูกค้า ในชุมชนครับพี่น้องเพื่อนฝูง เฮ็ดไปสู้ไปเฮ็ดไปครับ อ่าก็เฮาก็ มีของเฮาก็เฮ็ดไป ใครก็เฮาสิอยู่ซื่อๆครับพี่น้องเฮาก็เฮ็ดเสริมไปครับนี่เป็นสิ่งที่ ส่วนนี้ เป็น ตัวเสริมครับแต่ว่า รายได้ที่ หลักๆก็คือพวกท่านพวกเขาเรานี่นะครับ รายได้หลักๆตลอด ตลอดปีครับถ้าเฮาเฮ็ดได้ อ่าส่วนพืชไม้ต้นใหญ่ มันก็ใช้เวลาโดนครับเฮาก็ต้อง หมุนเวียนตัวนี้ครับพี่น้อง อ่าบ่หลายอย่างครับ อ่าก็เป็นกระถางก็คือผมเว้าไป แจ้งไปบอกไปครับก็เป็นกระถางกระถาง กระถางละ สามสิบห้าบาท อ่าถ้า สามกระถางก็คือร้อยนี่ครับมีการลดให้พี่ให้น้อง อ่าก็ลดให้พี่ให้น้องไปเพื่อนฝูงไป อ่าไปตั้งไว้เลยครับไปตั้งไว้เลยก็หดน้ำ ก็ รอยกินมากินผลเท่านั้นครับพี่น้องเพื่อนฝูง นี่แหละครับเพราะว่าเฮาก็รักษาง่าย รักษาง่ายคือเฮาบ่ได้เอาหญ้าอยู่ครับเฮาก็ หดแต่น้ำให้เขาก็ดูแล เอาฮอร์โมนให้เขาก็เขาก็งามมืองามบั้นก็เป็นหมากเป็นผลครับ ครับมื้อแลงนี้ก็สิเอาออกไป หาพี่น้องทางชุมชนครับ สำหรับมะเขือคางกบ นี่ นี่ก็ต้องการหลายครับพริกนี่ พี่น้องป้องไปครับ ตามคมเขามาหลาย เบื่อพริก คือว่าสิบ่พอกันครับเพราะว่ามันปัญหาก็คือว่า ของเฮาใหญ่บ่ทันครับของเฮาใหญ่บ่ทันลูกค้า มันเลยเป็นปัญหาเนี่ยเพราะว่าเฮาก็เฮ็ด มันก็ใช้เวลาครับพวกเขาพวกเขาเรานี่ก็บ่แม่น อ่า มื้อหนึ่งสองมื้อสิงามโลดครับเพราะว่าเฮาต้องใช้เวลา ก็เลยเป็นการ อ่าบ่บ่ทันลูกค้าเพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดนี่อย่างสิใหญ่สิงามครับพี่น้องแต่เวลาจำหน่าย ลูกค้า เท่าไรก็บ่พอครับนี่ล่ะมันก็เลย อ่าเป็นปัญหาบ่ทันลูกค้า ของเฮาใหญ่บ่ทันครับบอกง่ายๆ ขนาดเฮ็ดไปหลายๆ อ่าเวลาออก ออกแผ่นดังปัง ครับพี่น้อง เพื่อนฝูง ก็เป็นสิ่งที่ ดีครับเพราะว่าเฮาเพิ่งตัวเองเฮาเพิ่งลำแข้งเฮา อ่าเฮาก็เฮ็ดของเฮาเฮ็ดน้ำเฮียนน้ำซ่านน้ำบ้านน้ำซอง อ่าพี่น้องเดินน้อยๆก็เฮ็ดได้ครับหน้าบ้านหลังบ้าน อ่าใส่เนื้อที่บ่หลายครับเฮาก็เฮ็ดไป หารายได้พิเศษหารายได้เสริมครับพี่น้อง อ่าก็ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งเป็น ข้อคิด เบิ่งทางเบิ่งเป็นข้อคิดครับเอาไปปรับปรุงปรับเปลี่ยน เฮ็ดครับเฮ็ด เฮ็ดให้เป็นประโยชน์ครับพี่น้อง เฮ็ดให้เป็นประโยชน์เฮ็ดให้มีรายได้ จุนเจือ ครอบครัวเฮา อ่า ก็ได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนครับพี่น้อง มีรายได้มื้อละเล็กละน้อยก็ยังดีกว่าบ่มีครับเฮาย่างนำหนทางก็บ่พ้อเงินบาทเหี่ยพี่น้องแม่นบ่แม่นความผมบ่ เฮาย่างนำทางก็บ่พ้อเงินบาทเหี่ย มิฉะนั้นแล้ว เฮาก็เฮ็ดแบบ อ่า ให้ มีรายได้ เพราะว่า มันก็เป็นการลำบากครับคุมื้อนี้ตื่นขึ้นค่ำมาหาเงินหาทองจุนเจือครอบครัวก็แสนลำบากทุกท่านทุกคน ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ของมนุษย์ อ่ามีปากมีท้องเฮาก็มี อ่าการรับผิดชอบหลายอย่างในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่แนวได้ใส่ใจครับพี่น้องอ้ายชาย อ่า มีแต่แนวได้ใช้เงินครับเพราะว่า อ่าเฮาบ่เฮ็ดบ่หาเฮาบ่ ดิ้นบ่รน มันก็อยู่บ่ได้ล่ะครับพี่น้องเฮาก็ต้อง ดิ้นรน เพื่อให้เฮา อยู่ได้ไปเป็นครับ ครับพี่น้องเพื่อนฝูงทุกท่าน นำพาพี่น้อง เบิ่ง สำหรับพืชใหม่ที่เฮาลงมาปลูกใหม่ครับก็คือมะพร้าวนี่ก็ปลูกบ่ทัน โดนครับพี่น้อง เฮาก็ปลูกไปเฮ็ดไปครับ สำหรับ แนวทาง ภาคปฏิบัติ ของคนรักเกษตรครับ ช่อง คนรักเกษตรสวนพิรมไพร นำพี่นำน้องเบิ่งอันนี้ปลูกบ่ทันโดนครับปลายทางนี้ปลูกบ่ทันโดนวัง ช่วง แล้งๆพี่น้องคือสิเห็นครับ คงสิเห็น มะเขือนี่ก็ได้เก็บโดนแล้วครับเป็นหมากโดนครับพี่น้อง เฮาก็ปลูกไปจังซี่ครับพริกเขือเฮาก็ปลูกแซมกันไป ได้ที่ เขาบ่ ใหญ่บ่งามเร็วใช้เวลา สองสาม ปีเฮาก็เฮ็ดแนวอื่นคือผมบอกให้ฟังนะครับ เฮาต้องประกอบอาชีพให้ลงโตครับเฮาเอาแนวใดที่สามารถ ที่ที่ มาชดเชย เป็น รายได้ แต่ครอบครัวเฮาแต่ละมื้อเฮาก็เฮ็ดไปครับพี่น้องเพื่อนฝูงทั้งตะไคร้นี่ ครับ ตะไคร้ก็ได้อยู่เบิดปีครับ มันสิมีโซนทั้ง ที่มันบ่แห้งครับอันที่หดน้ำไว้ก็มีเพราะ หน้าคู ส้ม หดน้ำอันนี้น้ำบ่ถึงทั่วถึงครับพี่น้องเฮาก็เอาซุมนั้นไปจำหน่าย สำหรับซุมนี้ก็กำลังขึ้นครับเนี่ยกำลังขึ้น ตะไคร้ ขายดีครับขายดีตะไคร้ข่า อ่าช่วงนี้บ่ปงเนาะครับข่าพี่น้อง แต่เฮาก็อาศัย แนวอื่นครับลงไป ปลูกแนวอื่นชดเชยกันไปครับเฮาก็ต้องมีข้อคิด อ่าพี่น้องเพื่อนฝูง อ่าเบิ่งไปครับ อ่าเฮาก็ พยายามเฮ็ดพยายามทำ อ่าพยายาม สู้ชีวิตครับเฮาต้องสู้ชีวิต ครับภาพรวมฝนของกระตกเมื่อวานนี่ครับ แต่บ่ถึงกับว่าแห้ง ก็ดีอยู่ครับดีใจอยู่ ฝนหัวก็ลง อ่าพืชใหม่พืชไหลต้นไม้ต้นไหลก็เปลี่ยนสีครับ เขาก็ต้องการมีความอยากอยู่รอดคือกันกับกับคนเฮา อ่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถือฟ้าถือฝนกับเฮาหดน้ำต่างกันครับต่างกันหลายครับพี่น้อง เฮาหดน้ำก็ยังเหี่ยวแห้งครับนี่น้ำฝน อ่าอากาศเขาก็สิบ่ร้อนบ่เบาคือจังช่วงแล้งครับ อากาศพื้นเขาก็สิเย็น เกิดใหม่ก็พร้อมที่จะฟื้นตัวได้ครับ นี่แหละพี่น้อง อ่าจัง มะเขือนี่กับที่ผม นำไปจำหน่ายแต่ละรอบ อะไรบ่น้อยครับ อะไรบ่น้อย อ่า ดีใจอยู่ครับเพราะเฮาเฮ็ด ได้ค้าได้ขาย ลำพังเฮาอยู่เฮากินก็มันก็บ่ หลวงหลายครับพี่น้องอ้ายไส้ อ่า ครับเฮาปลูกต้นไม้แกมกันไปครับ อันนี้มะเฟืองหวานครับ อ่า มะพร้าวนี่มันสิมีหลายหลายหุ่นครับพี่น้องผมสิปลูกไว้เยอะกันครับอันนี้หุ่นนี่ ผมปลูกวางแรง แกมกันไว้ เพื่อเวลาได้ผลผลิตก็ให้ เขาได้ ชดเชยกัน ไปเรื่อยๆครับ เขือก็หลายสายพันธุ์ครับนี่เขือเปราะเขือ อ่าข้างกบเขือไร่เขือขาว เฮาก็ปลูก เวลาเอาไปจำหน่ายเฮาก็บ่ได้แบ่งแยกครับเฮาก็ค้ากันไปเลย ลูกค้าก็ คิดว่า บ่ได้เลือกครับ เฮาก็ ค้ากันไป การอยู่การกิน ของชาวไร่ชาวนาเฮาก็กินบ่ยากครับทุกทุกทุกคนทุกท่าน การดำรงชีพ อ่าบอกง่ายๆก็เฮากินง่ายๆก็คือกินเพื่ออยู่แหละครับ กินเพื่ออยู่กินเพื่อรอด วิกฤตบ้านเมืองเป็นจังซี่เงิน ก็ค่าเงินก็อ่อนครับ อ่าเงินร้อยหนึ่งสองร้อยซื้อมากินก็ได้แค่คาบเดียวพี่น้อง ครับบ่กี่อย่างครับอย่างของผมบ่ บ่กี่อย่าง อ่าเวลาเฮา อ่า หาได้เวลาเฮาหา เฮ็ดสิได้ครับเวลาเฮาหาเฮ็ดสิได้ สิเก็บสิออมได้การใช้จ่ายการซื้อซื้อกินของมากยากแพง ทุกมื้อนี้มีแต่แนวแพงครับเพราะว่า อ่า ของขึ้นทุกอย่างครับ นี่แหละครับที่การดำรงชีพของคนเฮามันก็เลยเป็นการอยู่แบบ ยาก ลำบาก นะครับ นี่ครับเอาหญ้าพันแล้วพี่น้อง อ่าก็ได้เอาหญ้าเอาหญ้าเอายูพันแล้ว กำลัง ไหลหญ้าออกครับ ไหลหญ้าออกเรื่อยๆ เอาสิให้แล้วแรงข้าวแรงครับจึงสิให้เอามาเฮ็ดให้มันแล้วครับเหลือบ่หลายพี่น้องเหลือบ่หลาย อ่า เอาก็เฮ็ดออกไปครับ กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น ครับจัง ต้นผักขี้เหล็กนี่สิกะ ได้ตลอดครับเอาไป หน้าแล้งนี่บ่คู่กันครับผักขี้เหล็ก นี่แหละครับพี่น้องอ่ามันก็มีแต่ล้วนแล้วจะเป็น อ่า สิ่งที่ ดี อ่า อันนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เกิดมีรายได้ครับเราก็ได้ อยู่ได้กินครับเห็นบ่ร่ำบ่รวยก็ได้อยู่ได้กินครับพี่น้องก็ดีใจครับตื่นขึ้นกำมาแล้วเห็น สีเขียว อ่าพืชสีเขียวเฮาเฮาไปเฮ็ดได้ทำลงไป เขาก็ได้ งอกงามขึ้นมา อ่าทุกชีวิตเขาก็บ่ต้องการ อ่าเขาก็บ่อยากตายแล้วครับเขาต้องการอยู่รอดคือกันกับมนุษย์เฮา เฮาก็รักษาเขาไว้ เหลือว่าเขาแรงก็ก็เป็นเรื่องจำเป็นครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้องนี่ อ่า ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว มะพร้าวน้ำหอมนี่ก็เอางา เขือครับแล้ววันแล้วก็ที่ เหลืออยู่วันเดียวแล้วพี่น้องครับเรียกให้แล้ว ก็ได้มาได้ผลอยู่ตลอดครับ แก ปีใหม่ครับแต่ปีใหม่มาพี่น้องนับเบิ่งจักเดือนแล้ว อ่าแต่ปีใหม่ เขาให้มาให้ผลมา ผมก็พยายามรักษาเขาให้น้ำให้น้องเขา อ่ารอดแลบ่รอดแลวะ เพราะว่า คือรักษาทางหนึ่งก็ยังทางหนึ่งครับพี่น้อง อ่า รอดแล้วครับรอดแล้วกำลังขึ้น เขาก็เอาฝุ่นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่ คือสิบ่โดนครับ อ่าหลายหลายอย่างครับไปเติมกันไปพี่น้อง เงินร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยก็ ข้าวเดียวครับพี่น้องข้าวเดียว ได้เร็ว เขาบ่ได้ไปเฮ็ดงานคือผมบอกก่อนหน้านี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน มูลตับใหม่ หอบดังเหินเมลา เฮาลำบากของเฮาก็ยังดีก็ลำบากรับจ้างของปืนครับเฮาเป็นลูกจ้างของเฮานายเฮา นายเจ้าของครับพี่น้องบ่ได้เป็นลูกจ้างผู้ใด มันก็มีความสุข เบิกบานใจครับ อ่าก็เลยอยากให้พี่น้องลูกหลาน พ่อแม่เพื่อนฝูงไอ้ไส้อ่าน้องนุ่ง เขามาเยี่ยมชม อ่าก็ให้กำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ อ่าให้ กำลังแรงใจครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร อ่า ญาติมิตรสหายทุกท่านเพื่อนฝูงคือพ้องน้องพี่อยู่ไกลๆ เป็นหมู่เป็นพวกเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบชั้นพี่น้อง อ่าเฮามีอันใดดีๆก็ถามไทยกันเข้ามาครับ ฝากกดติดตามครับฝากกดติดตามเพื่อสิได้นำคลิปดีๆ เสนอพี่น้องเพื่อนฝูง ชมต่อไปครับ อ่าเฮาก็ หาลางมือก็เมื่อยครับหาลางมือก็เมื่อย ในช่วงแดดร้อนเฮ็ดทั้งเฮ็ดงานครับ อ่าเว้ากับพ่อใหม่ๆแล้วครับพี่น้อง อ่าคนสองคน อ่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดงานในหัวในสวน ก็เลย เมื่อยเนี่ย ก็อยากให้ฮู้พี่น้อง อ่า ติดตามความเคลื่อนไหวของ ในสวนของเฮา อ่ามีหยังแหน่เฮาก็นำเสนอเฮ็ดงานแต่ละมื้อ บอกเราบอกให้พี่ให้น้องเบิ่งรับชม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องเขามาเยี่ยมชมครับสำหรับคู่กลางมะพร้าวหรือลิ้นจี่ มี มาเฟื่องมาไฟ อ่าเข่งมา อ่าล่องกองหมากเงาะ ครับมีหมดครับพี่น้อง มีหมดแต่ก็ยังบ่ทันนำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง อ่าต่อไปก็สินำพี่น้องเบิ่งนำเสนอ อ่าภาพรับมุมมอง อ่าให้มีกำลังใจผู้ที่เฮ็ดใหม่ก็ให้มีกำลังใจ อ่า นึกขึ้นมาสู่ ครับ ขึ้นมาสู่ เฮ็ดน้อยๆค่อยเป็นค่อยไปครับเดี๋ยวก็ดีเองครับ เดี๋ยวก็ดีเองปูปลาหน้าน้องเฮาอยู่ในสากับบ่น้อยครับ อ่า เฮาก็มีกินมีใช้มีกิน มีบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างกุ้งหอยปูปลา อ่าเที่ยว ในหนองในสาเฮา อ่าเอาขึ้นมาเฮ็ด อ่าอาหารกับข้าวเฮาได้ทุกอย่างครับ อ่ามันก็ดีครับพี่น้องประหยัดการใช้จ่ายลดลง อ่าคือฟืนไฟผมก็บ่ได้เสียค่าฟืนค่าไฟ เฮาก็เฮ็ดไปให้มันลงโตครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นแนวทางข้อคิดก็เกิด ไอเดียครับ อ่าผู้นำเสนอแต่ละช่องแต่ละหม่องแต่ละที่ อ่าเสนอช่อง YouTube อ่าของเพื่อนๆหรือพี่น้องเฮ็ดเกษตรคือกันเฮาก็เป็น ดูแล้วชมแล้วก็เป็นข้อคิดครับเกิดไอเดีย อ่าก็เริ่มลงมือเฮ็ดครับอย่าให้เป็นเวลาที่ปล่อยทิ้งไว้ ให้โดนเฮาก็เฮ็ดไป นับหนึ่ง ก็บ่โดนครับอ่า ลงตัวเองครับลงตัวก็สิดีขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ